พี่ภูมิขา
ครับ
รู้ไหมคะว่าสำนวนแก่แดดเนี่ยมีใช้มาตั้งแต่อย่างน้อยก็สมัยรัชกาลที่หนึ่ง
โอ้ใช้มานานมาก
อ่าใช่แล้วรู้ไหมว่าแก่แดดเนี่ยแปลว่าอะไรหรือมีที่มาจากอะไร
เอออันนี้ไม่รู้คือจริงๆแล้วมันแก่อย่างอื่นไม่ได้เหรอครับพี่ยูฮะ
อืม อ่าแก่อย่างอื่นไม่ได้อย่างเช่นแก่อะไรไม่ได้
อ่ะแก่ฝนแก่ลม
แก่ฝนแก่ลมแก่สายฟ้าแก่พายุอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอาไม่ได้นะคะทีนี้จะเล่าให้ฟังค่ะคำว่าแก่แดดนะคะอย่างน้อยเนี่ยเท่าที่สืบค้นได้เนี่ยก็น่าจะมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งคำนี้ที่ปรากฏใช้เนี่ยเราไปเจออยู่ในตัวบทวรรณคดีก็คือราชาธิราชนะแต่งในสมัยรัชกาลที่หนึ่งก็ประมาณพุทธศักราชสองพันสามร้อยยี่สิบแปดอ่ามีความตอนหนึ่งปรากฏเอาไว้เกี่ยวกับคำว่าแก่แดดนะตอนที่อมาตย์ทินนะมณีกรอดกราบทูลพระเจ้าราชาธิราช
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต้องแก่ไหน ครับ อืม ครับ อืม
ความว่าอันตัวข้าพเจ้าก็เป็นชายชาติทหารถึงกายแก่แต่ใจหนุ่มได้รับอาสาพระเจ้าอยู่หัวแล้วไม่เสียดายร่างกายและชีวิตได้ออกวาจาเป็นสองแล้วครั้นจะกลับคืนเอาเสียแต่หนึ่งคนทั้งปวงจะหัวเราะเยาะได้ว่าแก่โกงมิใช่แก่เก่งบ้างก็ว่าแก่แดดมิใช่แก่กับต้นข้าพเจ้าขอสำแดงฝีมือแก่ให้ปรากฏไว้มิให้หนุ่มๆดูหมิ่นได้อ่าอันนี้ก็ไปคัดมานะคะจากที่อ้างอิงไว้ในเกร็ดภาษาหนังสือไทยนะฉบับปรับปรุงของอาจารย์โสภายน้อยเราก็จะเห็นว่าเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าแก่แดดมิใช่แก่กับต้น
อ่า อ่าฮะ อืม อืม ครับ อ๋อ ครับไม่ใช่แก่ ใช่
อ่านั้นหมายความว่าแก่แดดก็น่าจะมีที่มาจาก